สวัสดีครับผมเป็นโคเกมเมอร์นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Terraria กันตามเคยเนาะ ไม่ตามเคยดิเพิ่งเล่นครั้งแรกในช่อง ผมแบบถ้าเป็นผู้หญิงอ๋อจะมีใส่กระโปรง ก็สีผมเอ้ยสีอะไรวะสีตัวก็ ตัวนี้ แล้วก็อันไหนดีเอ่ย ดีไหม นี่เหมาะกับเราดี แบบผมแดง แล้วก็ตาสีแบบ แดงๆนิดนึง ดำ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  สีขาวแขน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  กางเกงก็ สีดำ รองเท้าสีนั่นแหละ นะเกมนี้มันดีมาก สตาร์ทเกม ไม่ ซิตี้อะไรประมาณนี้ ซิตี้ ก็จะรอโหลดนานหน่อยนะครับครั้งแรกที่เข้าเซิร์ฟ ไปก็เคยเล่นอยู่ เคยเล่นจบไปครั้งหนึ่งเพราะเพื่อนมันเล่นเก่งมากมีเทอร์เบตแล้ว เพื่อนชื่อเท็กซัสนีโอนะฮะ ลืมบอกไปฮะ คนที่สนับสนุนเกมนี้ก็คือคุณเท็กซัสนีโอ นั่นเองนะฮะ สนับสนุนเกมนี้ให้ผมเล่นนั่นเอง แต่ว่า เขาส่งมาให้อะไรวันนี้ ก็เราจะเริ่มแบบตรงๆก็คือการไปตัดไม้กันเลย ตัดไม้วันนี้จิตจำใสครับฉายาของผม โอ้เชิด เฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยกีมสลาม สลามสีเขียว จะตัดต้นไม้ในวงนี้หมด ได้ข่าวว่าสลามจะมาเรื่อยๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะจริงเลย โอ้โหมาสองตัวด้วย โอ้ชิต ตั้งแต่นี้ก็ผมก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะฮะ โอ้ตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่า ก็จะสร้างบ้านให้ NPC ด้วย บ้านตัวเองเดี๋ยวค่อย เราเป็นห่วงชาวบ้านมากกว่า มาสองตัว แถวนี้น่าจะไม่ปลอดภัย แต่ก็น่าจะสร้างบ้านได้อะไรวันนั้น โอ้ชิต โอ้โอ้ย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  โอ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยโอ้ย โอ้ยอย่าพึ่งดิ นี่เราจะเป็นแบบพื้นที่บ้านของเรา ปึ๊บวางพื้น เป็นเกมอะไรที่แบบสร้างบ้านง่ายนะฮะเกมนี้ วางไว้ทีละบล็อกดีกว่า มันจะได้แบบง่ายๆวิกระลอกน่ารักน่ารัก ทีเดียว ต้อง เราเป็นคนโหดร้ายทำลายสัตว์ นะฮะ แบบ ไอ้ไม้ข้างใต้เราคงจะไม่ต้องทำอะไร ก็สร้างใหม่ อุ้ยตัวอะไร กี้มันเด้งมาได้ไง มีคราบเลือดติดตัว อู้เชิด คราวนี้มาตรงนี้2ตัวโอ้ ฮะตรงนี้ก็ต้องทำเป็นโต๊ะครับใช่ไหม โอ้ยแป๊บหนึ่งอ๋อถ้าฆ่าสลามแล้วจะได้เจลมาทำทอส อ๋อถึงกับเดินหนีเลยทีเดียว แล้วก็ วาง ตรงนี้ป่าวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย NPC NPC อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ แล้วก็ต้องทำบ้านให้ NPC โดยใช้โต๊ะ1เก้าอี้2ฮะถึงมันจะยอมมาอยู่ เฮ้ยประตู2ดิเอาทำไว้3ดิ อันนี้เอาไว้6ก็พอ เพื่อความสว่างเอาหน้ากว่านั้น แล้วก็ผนังต้องใช้ประมาณ80ถ้าจะไม่พอแล้ว โอ้ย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 โอ้โหนี่แบบ ขึ้นบนกระโดดสูงเลยแล้วเรา กระโดดสูงมาก มาข้างหลังอีกตัว เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยโอ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตีนะเว้ยโอ้ โอ้ยสลาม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  แบบ ต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อนมืด นี่อาจจะเกียรทีแล้วเนี่ย5 ทีเอง ทำลายบ้าน NPC ทิ้ง ไม่ใช่ทำลายกล่องครับ Workbench ไอ้ work เจคอบโอ้โห NPC เขาชื่อเจคอบ เพิ่งเห็น แบบปกติไม่ค่อยทันสังเกต เวอร์ชันใหม่นี่ดีจริงๆ ไปกดโดนตัวมันอีกต้องตัดแบบนี้ก็ได้ จะได้แบบ ตัดไปทั้งต้น ทั้งต้นทั้งดอก โอ้เฮือตัดไปเต็มๆ ต้นไม้ต้นไม้70ก็น่าจะพอ ไปทำ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็น่าจะพอ โอ้ พอดีพอดี บ้านแบบ เล็กเวอร์บ้าน NPC บ้านตัวเองน่าจะรอสร้าง part 2บอกได้เลยว่าเกมนี้ต้องใช้โปรแกรม hack อย่างเดียวโกงเหมือน Minecraft ไม่ได้ ก็คือปรับเป็นโหมดครีเอทีฟไม่ได้นั่นเอง โอ้ shit ผมชอบเล่นเพราะอย่างนี้แหละโกงไม่ได้ไง ถ้าเกมนี้ผมถ้าโกงแล้วมันจะไม่สนุก จะไม่ตื่นเต้นในการหาของอะไรประมาณนั้นฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่งโอ้ NPC มาหน้าบ้าน ปักไฟแป๊บ ทอส ทอส ทอสทอส what the ทำไร NPC อีก มา2ตัวแล้วมา มาสิมาสิโอ้เชิด ปักทอสไปตามทางเดิน Workbench workbench เฮ้ยเดี๋ยวสร้างบ้านให้ NPC ก่อน เฮ้ยมันกระโดดข้ามมาได้ อย่างไร มาได้อย่างไร นี่ก็น่าจะเป็นแบบ บ้านของเราฮะ ทำผนังก่อนแป๊บนึง อู้มันไม่ใช่เรื่องเล็กอะไรขนาดนั้น อู้ สร้างให้มันแบบเลยกึ่งกลาง โอ้จะถึงไหมวะเนี่ย ไม่น่าถึง อุ้ย5 นาทีผ่านไปครับเราก็สร้างบ้านเสร็จกันที่เรียบร้อย แต่เป็นว่าแบบ ผมยังอึ้งเลยทีเดียวที่บอกว่า Terraria ไม่มีเตียงนอน จะทำยังไงล่ะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ Terraria ไม่มีเตียงนอน โอ้ โอ้ไม่เอาไม่เอา Terraria ไม่มีเตียงนอน ให้ปิดประตูก่อนดิเดี๋ยวตัวอื่นเข้ามา ขังมันไว้ในบ้านอีก เราก็ต้องไปหา โอ้ได้ดาวตกครับถ้าดาวตกครบ5อันจะมาทำ stamina ได้ จริงๆเมื่อกี้ไม่น่าใจนี่เนาะทุบไป อันนี้ก็น่าจะแปลเป็นตะภาพ ไปทำชุดเกราะได้มั้ง ชุดเกราะไม้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไป เอ้าไอตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ฝากขังมันไว้ แป๊บนึงนะฮะขอดูก่อน คาไว้เผื่อจำเป็น เนาะ เออทำไมมันมาเยอะอย่างนี้อ่ะโอ้ชิต มาสิมาสิแต่ละตัว แป๊บนึงนะผมดูแมปแป๊บ ดูแมป อ๋อที่เราสำรวจมามีแค่นี้ฮะต้องไปสำรวจเพิ่มถึงจะเจอ ได้ครั้งนี้เรายังไม่ได้สำรวจเยอะ เราต้องขุดหินเอาไปทำเตาเผาครับ ขุดไปสัก8เนาะ แล้วไปเผาพวกไอ้พวกนั้นแล้วก็อาจจะทำชุดเกราะได้เป็นบางอย่าง จะไปไหนกันดีฮะใน part นี้ ตอนนี้ก็เช้าแล้วก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว อู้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 ผจญภัยครับ part นี้โอ้ my god ทีมสลามเหรอ มันต้องใช้สัก30 อันมั้งหิน ถึงจะเอาไปทำ นี่ได้ เตาเผาหรือเตาผิงนั่นเองฮะ ที่เขาไว้ทำให้คลายร้อนได้เอ้ยหายหนาวได้ ฟึบผมกระโดดแป๊บ บอกนี้ต้องใช้อะไร แร่ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่18โอ้ไว้ตรงนี้ เจอตรงไหนเก็บหมด ตรงนี้ก็เอาไปคราฟเป็นชุดเกราะได้มั้งแร่นะผมไม่แน่ใจฮะ อันนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะใครเล่นเป็นก็คอมเมนต์บอกกันได้ผมรู้ว่าเกมนี้คนเล่นเยอะมาก ไปได้ชูริเคนมา ไหนมันคืออะไร ดาวกระจายนั่นเอง อ๋อจะมีของตาม dungeon เหรอ มาลองดูดิ ฝึก เก็บได้ด้วยดาวกระจาย อ้าวไม่โดนอีกเมื่อกี้ เฮ้ยแต่แรงอยู่นะ damage เยอะอยู่ ตอนลามแถวนี้มันจะเกิดเรื่อยๆฮะ มาอีกแล้วเนี่ย เราสำรวจได้แค่นี้เหรอ ขี้เกียจไปไกลเราจะไปฝั่งนู้นกันมั่ง ฝั่งนี้เดี๋ยวรอมีที่ไต่ก่อน ใช่ไหมมันต้องมีที่ไต่ทำจากโซ่ เพื่อนผมนี่แบบเซียนมาก สอนผมเล่นแต่ผมก็ยังงงๆอยู่ เล่นมาประมาณอาทิตย์นึงได้แล้วเกมนี้ แต่ว่าเคยฆ่าบอสได้หมดเพราะเพื่อนผมเล่น ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรเลย เล่นตามมันฮะ แบบมันดีอะไรมานี้ สนุกด้วยฮะเกมนี้ ถึงภาพจะเป็น2มิตินะคะ ตอนตัดไม้เนี่ยให้ไม้เยอะมากข้อดีของมัน ข้อเสียก็คือภาพเป็น2มิตินั่นเอง ก่อนแป๊บนึง กระโดดไม่ถึง ออกถึงด้วย ทำทางไว้ก่อน ใช้ไม้ทำทางไว้ เดี๋ยวเผื่อ NPC ตกหลุม ไปดีกว่าฮะ ทำไมเปิดไม่ได้ เอา เปิดได้แล้ว โอ้ เร็วๆ let's go อันนี้ก็หินนี่ก็เอาไม่ได้อะไรเลย แบบ ไม่ยุติธรรมเลย อู้ หินเต็มเลย หิน หิน หินทั้งนั้น ตอนแต่คุยก็เป็นแบบเสียงเคาะแก้ว เกาะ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  อะไรประมาณนั้น เราก็จะขุดแค่นี้ ขุดแบบ เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม โอ้ สวยมาก แบบวิวดีมากเลยนะฮะ เฮ้ยสลามก็มาจังเลย นะฮะ ตอนสถานการณ์นี้เราก็ฝ่าฟันฟันบี้มา มากพอสมควรกินเห็ดแป๊บ กินให้จำกัดด้วยเนี่ย หินก็น่าจะมีพอแล้ว โอ้ย เตาผิงทำได้แล้ว ฮะ ตอนนี้ก็ นี่ วางไว้ ก็เอามาทำของในใช้เตาผิงได้ นี่ไง copper bar น่าจะทำชุดเกราะได้ ไม่ได้หรอ อันนี้มันใช้ไม้เท่าไหร่ ต้องมีไม้ ต้องมีอันนี้ถึง20อันก่อนเนาะ ลองทำธนูดู แล้วก็ hammer นะฮะ เขาบอก hammer มัน ธนูนี่ผมชอบธนูไฟ มันเยอะๆ เอาทำธนูสักครึ่งหนึ่ง มันต้องมีธนูธรรมดาด้วย ผมนี่ล้าเลย 70ดีเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวธนูธรรมดา2ผมว่าน่าจะใช้ดีอยู่ ก็ มาถือแทนนี้แล้วกัน เฮ้ยแป๊บหนึ่ง โจมตีระยะประชิด ลองโจมตีระยะไกลดูมั่ง ต้องโจมตี3ครั้งถึงจะตาย ก็ถือว่าแรงใช้ได้ ความแรงของธนู4 critical ความแรงของลูกอะ นี่6นะนี่4คูณ4 critical อันนี้เท่าไหร่4เท่ากับความแรงของลูกธนูเท่ากับ10ไม่ก็9มันจะเป็นแบบระดับใกล้เคียงกัน ตอนนี้เราก็หาแร่อะไรนะ ธนูมันโจมตีระยะใกล้ยากมาก มันจะเสียเปรียบ นี่อะไรเนี่ยดินแดนหิมะ โอ้โหเสียงเปลี่ยนเลยแบบตื่นเต้นน่ากลัวน่ากลัว เจอแร่แล้ว แร่หิมะผมไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้นะ snow block ตอนนี้ก็มีแบบ อันนี้เพิ่มมาหรือเปล่าเพิ่มมา6เท่ากับได้อีก2ดูถ้าเดินก็รู้แล้วว่าหนาวแค่ไหน เราสำรวจถึง map หิมะแล้วเนาะ แต่ก็ คงจะมี map ไปเรื่อยๆ เราไปสำรวจอุ๊ยอุ๊ยอันนี้ที่อะไรวะเนี่ย แป๊บนึง เนาะแป๊บนึงนะฮะ เราก็จะแบบไป อุ๊ยอุ๊ยมี blue slime ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้โจมตี20มันคืออะไรวะ เอ๊ะที่นี่คือที่ไหนใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกก็ดีนะฮะ ได้ copper มาด้วยอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ธนูตก หวังว่าข้างในคงอันตรายน่าดู จะเสี่ยงดีไหม โอ้ shit โอ้ holy shit มาจากไหนเนี่ย มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย holy shit ได้เพิ่มอีก5ตอนนี้เราก็ไม่หวั่นเกรง ถือไฟแป๊บ ถือไฟแล้วจะสว่างนะคะไม่เหมือนไมน์คราฟถือไฟแล้วจะไม่สว่างต้องปักเท่านั้นนะฮะ แต่นี้แบบถือไฟแล้วสว่างเลย อันนี้ถึงจะมาก่อนไมน์คราฟนะคะแต่มันของจะเหมือนจริงมากกว่าถึงไมน์คราฟจะมาที่หลังอะ ถึงภาพจะสวยกว่าแต่แบบมันไม่เหมือนจริงอะ ขนาดคนยังเป็นสี่เหลี่ยมเลย โอ้ยโอ้ย แล้วเราจะลองลงไปข้างล่างดู อ๋ออันนี้เราลงไปแล้วนี่หว่าลืม ความจำแบบสั้นมาก ถึงความจำจะสั้นแต่รักฉันยาวอะไรสักอย่าง เหมือนเคยดูเรื่องนี้ เราจะไม่ไปตรงนั้นอีกต่อไปนะฮะ ไปแล้วตายแน่นอน เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งนะฮะ โอ้ชิต ต้องสูงกว่านี้ ฟึบฟึบ แล้วก็กระโดดถึง จากการที่ผมหาของในไบโอมนี้แล้ว ก็ไม่พบอะไรมาก ตรงที่ผมขุดมาเมื่อกี้ก็เจอ copper โตเยอะเลย copper ore โอ้ยผมว่าขี้เกียจไปต่อแล้วว่ะ ขุดดินก่อน ไปแล้ว โอ้โหสลามฟ้า เลือดจะเยอะกว่าสลามธรรมดา มันไม่ทำอะไรเราด้วย มันแบบนี้ก็แจ่มเลยครับ ต้องได้แบบผาดโผน ปัญหาก็คือตรงนี้จะขึ้นยังไง ไม่ได้เลยครับไม่ได้ ว่าจะมืดแล้วเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวมืดแล้วแน่เลย โอ้ยเร็วๆสิครับตัด นี่ก็มาจังเลยเนาะ ตายแล้วเถอะ ธนูก็โจมตีระยะใกล้ได้ เราติดสตันนั่นดิ3 ครั้งตาย ได้ธนูคือมาอันนึงฮะ เสียงเพลงขึ้นแบบนี้แสดงว่าโอ้โหซอมบี้เริ่มออกหากินแล้วโอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว แป๊บหนึ่ง หาของก่อน วางสิ Holy shit วิ่งมันขึ้นได้ อุ้ยฆ่ามัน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  โอ้โหกระโดดสูงเกิน ผลสรุปว่าเราตายนะฮะ งั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ